สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคารขึ้น 11 ค่ำนะครับ เดือน 12 ปีชวดนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่จิ้นดารานะครับ ระหว่างคุณนาย ณภัทร เสียงบุญสมนะครับ และคุณใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์นะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ เรามาดูกันว่าความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองท่านนะครับ จะมีโอกาสพัฒนาไปสู่คู่จริงได้หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันของทั้งสองท่านนะครับ เริ่มที่คุณณภัทร เสียงบุญสมนะครับ เป็นดารานักแสดงนายแบบนะครับ เจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2539 นะครับ แจ้งเกิดจาก โฆษณาของธุรกิจ Duty Free นะครับ แบรนด์ King Power นะฮะ เป็นบุตร ชายของดารานักแสดงนะครับ คุณพิมพกาเสียงบุญสมนะครับ บิดามารดานั้นหย่าร้างกันตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะครับ อยู่กับคุณแม่มาตลอดนะฮะ ถือเป็นดารานักแสดงมากความสามารถนะครับ พิชิตรางวัลต่างๆ ที่สำคัญมามากมายนะครับ เข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน แล้วก็สังกัดไทยทีวีสีช่อง 3 จนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ส่วนคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์นั้นเกิดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2535 นะครับ แจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ ปี 2553 นะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ครอบครัวเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ เข้าสู่วงการจาก การโฆษณารองเท้านักเรียนยี่ห้อหนึ่งนะฮะ และเข้าสู่วงการตั้งแต่ 2552 จนถึงปัจจุบัน เคยเป็นนักกีฬายิมนาสติกในสมัยเรียนนะครับ มาดูพื้นดวงชะตากันนะครับ เริ่มที่คุณนาย ณภัทร เสียงบุญสมนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2539 นะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรม4ค่ำเดือน 6 ปีชวดนะครับอายุปัจจุบันคือ 24 ปี 5 เดือนกับ 22 วันนะฮะลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นคนรักความก้าวหน้านะครับมีเป้าหมายในชีวิตมีความมุ่งมั่นนะครับกล้าตัดสินใจเฉียบขาดชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางชอบช่วยเหลือนะครับชอบทำสิ่งใหม่นะครับทันคนนะครับรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมใจร้อนเป็นบางคราวทิฏฐิมานะแรงกล้านะครับไม่ค่อยยอมคนนะครับเดือนที่เกิดนั้นมีดาวศุกร์กุมอยู่ก็เป็นคนรักความก้าวหน้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับแล้วก็เป็นคนที่เลือกใช้ของดีนะครับบุคลิกดีแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับลักษณะดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและการเงินวัยเด็กอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับหรือมีการเดินทางไกลเพราะว่าอัตตะนั้นไปกระทบมรณะนะครับ วิถีชีวิตนั้นต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับเพราะกระดุมพระนั้นไปกระทบทาสีนะครับแล้วก็ตนุเนี่ยไปกระทบทาสานะครับ ในชีวิตนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะว่าพันธุนั้น ความอบอุ่นในครอบครัวนั้นไปกระทบหินะซึ่งแปลว่าความบกพร่องนะครับแล้วก็มี11ราชาโชคแปลว่าความรุ่มร้อนนะครับ โดดเด่นในเรื่องงานมากนะครับเพราะสุภะนั้นมี11ราชาโชคนะครับมีคนคอยช่วยเหลือและประสบความสำเร็จได้ดีนะครับสุภะตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นไปกระทบโภคสมบัตินะครับถือว่าจะนำมาซึ่งทรัพย์สินและฐานังในอังควิชานะครับ ในอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพฤหัสนั้นมีมหาอุดนะครับแปลว่าความมั่นคงและกิจการแล้วก็ทาสานั้นมี16โสรสมหามงคลเด่นเรื่องงานมากนะครับสำหรับคุณนายณภัทร มาดูเรื่องคู่ครองความรักนะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบทาสาและไปกระทบดาววังมีความเหนื่อยยากพอสมควรนะครับและมีความพลัดพรากอยู่ในนั้นนะครับความอบอุ่นครอบครัวนั้นหรือความมั่นคงในความเป็นครอบครัวนั้นไปกระทบหินะซึ่งแปลว่าความบกพร่องและมี11ราชาโชคแปลว่าความรุ่มร้อนนะครับแต่ก็มีสุภะด้วยก็หมายความว่าดีครึ่งเสียครึ่งนะครับจุดมั่นคงคู่นั้นจุดที่เป็นลาภะนั้นเป็นดาวพุธนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสุภเคราะห์ไม่เสียแต่ไปกระทบอริก็มีอุปสรรคบ้างพอสมควรนะครับ ความเป็นคู่ครองปัตตนินั้นไปกระทบมาตาอาจจะได้คู่มีอายุมากกว่านิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปกระทบพยายะได้แปลว่าความบกพร่องนะครับและไปกระทบมหาบาทแปลว่าสิ่งที่ไม่ดีในความเป็นคู่และมี13มหาอุดแปลว่ามันคงและแปลว่าความขัดแย้งด้วยนะครับ มาดูพื้นดวงชะตาของคุณใบเฟิร์น พิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะครับเกิดเมื่อวันที่30กันยายน2535นะครับซึ่งตรงกับวันพุธขึ้น4ค่ำเดือน11ปีวอกครับอายุปัจจุบันคือ28ปีนะครับกับ28วันนะฮะอายุย่าง29นะครับ ลักษณะวันที่เกิดนะครับเป็นคนเกิดวันพุธก็เป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วเอาตัวรอดได้นะครับ มีอุบายดีปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อประสานดีนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการคบคนมีสัญชาตญาณการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนใครนะครับจุดเด่นมีพรสวรรค์ในการพูดมากๆเลยนะครับและเดือนเกิดนั้นเป็นดาวพุธเช่นเดียวกันก็จะเป็นคนที่ เมื่อวันและเดือนเป็นดาวเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะครับและมากด้วยนะครับเป็นคนหากินเก่งนะครับเพราะอัตตตนุนั้นไปกระทบกัมมะซึ่งแปลว่าการงานนะครับกระดุมพระวิถีชีวิตไปกระทบลาภะแปลว่าอาชีพการงานเช่นเดียวกันนะครับโดดเด่นในเรื่องงานมากเพราะว่าสุภะนั้นมีมหาอุดแปลว่าความมั่นคงหรือกิจการกัมมะนั้นมี16โสรสมหามงคลมีความสำเร็จโดยมีคนช่วยนะครับและทาสา มี11ราชาโชคมีคนช่วยและประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเป็นคนหากินเก่งและใช้เงินเก่งด้วยเพราะว่า กระดุมพระนั้นไปกระทบลาภะและไปกระทบหินะนะครับดีหาเงินเก่งด้วยใช้เงินเก่งด้วยนะครับคู่ครองความรักกันบ้างนะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบพยายาอันนี้ไม่ค่อยบกอันนี้มักจะมีความบกพร่องในความรักเช่นเดียวกันนะครับ มั่นคงครอบครัวนะครับด้วยความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยไปกระทบทาสานะครับแปลว่าความเหนื่อยยากมี11ก็ความรุ่มร้อนนะครับไปกระทบมหาอุบาท แปลว่าความไม่ดีด้วยนะครับไม่ค่อยดีในเรื่องของความมั่นคงในครอบครัวนะครับจุดที่เป็นมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะนั้นไปกระทบหินะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความบกพร่องในนั้นนะครับแล้วก็ปัตตนิคู่ครองนั้น ไปกระทบ13มหาอุดแปลว่าความมั่นคงนะครับแล้วก็ปัตตนินั้นไปกระทบมัชฌิมาแปลว่าความผันผวนและมีความพัดภาคเพราะว่ากระทบนาวังและที่สำคัญในดวงชะตาของความเป็นคู่นั้นเป็นกาลกินีในทางทักษะนะครับปัตตนินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์ในความเป็นคู่ครองเท่าที่ควรนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันระหว่าง คุณนายณภัทรและคุณใบเฟิร์น เฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับ คุณนายณภัทรนั้นเกิดวันอาทิตย์คุณใบเฟิร์นเกิดวันพุธ ลักษณะเป็นคู่คิดนะครับ ส่งเสริมกันดีนะฮะเดือนเกิดคุณณภัทรนั้น เกิดดาวพุธกุมนะฮะโทษนะฮะดาวศุกร์กุมนะครับส่วนคุณใบเฟิร์นนั้นดาวพุธกุมก็เป็นคู่ธาตุอันนี้ถือว่าเป็นปึกแผ่นมั่นคงถือว่าใช้ได้นะครับมั่นคงคู่ครอบครัวนั้นคุณนายณภัทรนั้นไปกระทบปีนะมีความบกพร่องนะครับและมี11ราชาโชคมีความรุ่มร้อนในความเป็นคู่นั้นในความเป็นครอบครัวนั้นนะครับแล้วก็มั่นคงคู่ของคุณใบเฟิร์นนั้นไปกระทบทาสะแปลว่าความเหนื่อยยากนะครับไปหา มหาอุบาทแปลว่าความไม่ดีนะครับแล้วก็มี11แปลว่าความรุ่มร้อนด้วยนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะของคุณนายณภัทรนั้นเป็นดาวพุธไม่เสียเป็นสุภเคราะห์นะครับส่วนมั่นคงคู่ของจุดของคุณใบเฟิร์นนั้นเป็นดาวพฤหัสก็ไม่เสียแต่ว่าไปกระทบหินะอันนี้มีความบกพร่อง ปัตตนิคู่ครองของคุณนายณภัทรนั้น ไปกระทบมาตานะครับได้คู่มีอายุพยายะแปลว่าความบกพร่องมหาอุบาทแปลว่าความไม่ดีทั้งหลายนะครับมีปัญหาเรื่องความเป็นคู่นะครับปัตตนิคู่ครองของคุณใบเฟิร์นนั้นไปกระทบสุภะอาจจะได้คู่ที่มีฐานะหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับมหาอุดแปลว่าความมั่นคงและความขัดแย้งนาวังแปลว่าความพลัดพรากและที่สำคัญเป็นกาลกินีในพื้นดวงอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ พอจะสรุป คร่าวๆระหว่างคุณนายณภัทรและคุณใบเฟิร์น พิมพ์ชนกได้ดังนี้นะครับ1วันและเดือนนั้นถือว่าดีนะครับเพราะว่า วันนั้นเป็นคู่คิดส่วนเดือนนั้นเป็นคู่ธาตุมั่นคงนะครับ ส่วน2ก็คือมั่นคงครอบครัวนั้นเสียหายทั้ง2คนนะครับมั่นคงคู่ของคุณนายณภัทรนั้นเสียหายแต่ก็พอไปวัดไปวาส่วนของคุณใบเฟิร์นนั้นเสียหายค่อนข้างมากนะครับความเป็นคู่ครองของคุณนายณภัทรนั้นพอใช้ได้นะครับแต่มีความบกพร่องอยู่ในนั้นส่วนความเป็นคู่ครองของคุณใบเฟิร์นนั้นเสียหายมากนะครับเป็นกาลกิณีในพื้นดวงเลยนะครับ พอจะสรุปคร่าวๆดังนี้นะครับ 1. การเป็นแฟนหรือเป็นคู่จิ้นนะครับเหมือนจะคุยกันและเข้าใจรู้เรื่องกันดีนะครับ 2. ถ้าเป็นคู่จริงมีปัญหานะครับ เสียหายทั้งสองคนนะครับโดยเฉพาะคุณใบเฟิร์นนะครับและในดวงชะตาของคุณใบเฟิร์นนั้นหากจะคบหาดูใจกับคุณนายณภัทรจะต้องให้ผ่านเดือนพฤษภาคม 2564 ไปให้ได้นะครับคือช่วงอายุประมาณสัก 28 เต็มถึง 29 นะฮะ ถึงจะมีโอกาสพัฒนาเรื่องความเป็นคู่จิ้นต่อไปนะครับและที่สำคัญแม้ทั้งสองท่านจะผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้วโอกาสที่ทั้งสองท่านจะเป็นคู่แท้ต่อกันนั้นก็หาได้ยากยิ่งเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองท่านนะครับอาจจะเป็นคู่จิ้นให้ FC ทั้งสองท่านได้ขึ้นใจนะครับโอกาสที่จะเป็นคู่จริงนั้น ต้องบอกว่าถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ 081-1599996 นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ ID Line นั้นเป็นเบอร์เดียวกันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตานะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับแล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์นะครับตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกๆวัน จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ เก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้นะครับโทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน YouTube ใน LINE ในชื่อของใน Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับใน Instagram ในชื่อของนาลันทา99นะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 ก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ 3 ก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับจะดูธาตุของตัวอักษรนะครับถ่ายแล้วก็ 4 ก็คือรูปใบหน้านะครับเพื่อจะดูโหงวเฮ้งและ 5 ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับถือเป็นกำลังใจยิ่งในการทำงานนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากจะให้วิเคราะห์ดวงชะตาของดาราท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ